ช่วงเรื่องใหม่ สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส
ช่วงสุดท้ายเรื่องใหม่นะครับแต่ก่อนที่จะไปดูเนี่ยเดี๋ยวเรามาประกาศรายชื่อผู้โชคดีกันก่อนที่ได้รับหนังสือสร้างล้านแรกต้องแหกกฎนะครับห้าท่านด้วยกันที่โทรศัพท์เข้ามาได้รวดเร็วแล้วก็ตอบถูกนะครับได้รับหนังสือเล่มนี้ไปเลยขอบคุณสำนักพิมพ์โพสต์บุ๊กด้วยแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่โทรศัพท์เข้ามาร่วมสนุกกับรายการเราส่วนท่านใดที่ไม่ทันเนี่ยต้องขออภัยด้วยจริงๆนะฮะเดี๋ยววันจันทร์นะมาแจกใหม่ก็จะคัดหนังสือดีๆน่าอ่านมาให้ได้อ่านกัน
อืมเวลาโชว์หนังสือต้องโชว์บังหน้าไว้นะ พอ close up เข้ามาจะเห็นเหนียง <laughs> ลำบากมากเลย
เออ
มากันที่เรื่องใหม่ มาดูเรื่องของรถยนต์ยี่ห้อ เอ็ม จี คุณผู้ชมคุ้นๆบ้างไหมคะ เคยมีอยู่ในประเทศไทยเสร็จแล้วก็หายไปพักหนึ่งตอนนี้กลับมาใหม่ใช้ไล่กว่าเดิมด้วยนะคะ
ครับ
เอ็ม จี เนี่ยนะคะถ้าเผื่อเป็นคอรถยนต์รุ่นเก่าเขาบอกว่าน่าจะคุ้นกันอยู่ แต่ว่าหายหน้าหายตาไปหลายปีที่ผ่านมาตอนนี้หวนกลับมาแล้ว ภายใต้การบริหารงานของเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือว่า ซี พี นะคะร่วมกับกลุ่มทุนยักษ์ใหญ่จากจีนนะคะมาตั้งโรงงานเลยค่ะ ประกอบในประเทศไทยนะคะแล้วก็ทั้งจำหน่ายในบ้านเราแล้วก็ยังส่งออกไปทั่วโลกอีกด้วยนะคะ อย่างเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็เปิดตัวรถยนต์นะคะ เอ็ม จี หก นะคะตามด้วยรถขนาดเล็กอย่าง เอ็ม จี สาม แล้วก็ต้นปีนะคะก็มีการทำตลาดอีกครั้งด้วยนะคะทำให้เราเห็นความตั้งใจที่ว่าเขาจะบุกตลาดไทยเนี่ยนะคะโดยคุณพงศักดิ์เลิศวดีวัฒนวงศ์นะคะรองประธานบริษัท เอ็ม จี Sales ประเทศไทยก็บอกว่าปีนี้เนี่ยตั้งใจที่จะเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่อีกก็คือ เอ็ม จี ห้า เป็นรถยนต์นั่งซีดานมาเสริมตลาดประเทศไทยในช่วงไตรมาส สี่ ปีนี้นะคะโดยที่ปีนี้เนี่ยตั้งเป้าว่าจะจำหน่ายไว้ แปดพัน คันนะคะแบ่งเป็น เอ็ม จี หก สองพัน คัน เอ็ม จี สาม ห้าพัน คัน แล้วก็ เอ็ม จี ห้า หนึ่งพัน คันลองไปฟังเสียงกันก่อนไหมว่ารองประธาน เอ็ม จี Sales ประเทศไทยเขามีการวางเป้าหมายในการเปิดตัวรถหรือว่าจำหน่ายรถในปีนี้อย่างไรกันบ้างนะคะ
เราได้จัดกิจกรรมรถโชว์หลังจากที่เราเปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัด อุบลราชธานีนะครับร้อยเอ็ด ขอนแก่นสุราษฎร์ธานีและก็ปราณบุรีนะครับก็จะเป็นการสร้างการรับรู้ในพื้นที่ที่จะให้ลูกค้าเนี่ยได้มีโอกาสสัมผัสได้รู้จักแบรนด์ เอ็ม จี ภาพรวมที่เรามองยอดขายของ เอ็ม จี นะครับโดยรวมก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก แปดพัน คัน
ค่ะนอกจากจะมีการจัดกิจกรรมรถโชว์ให้คนได้รู้จักแบรนด์ เอ็ม จี มากขึ้นแล้วนะคะในเดือนหน้าก็จะมีเปิดสนามทดลองขับ เอ็ม จี Driving Experience Center ให้กับลูกค้าที่สนใจด้วยนะคะหลังห้างสรรพสินค้าซีคอนสแควร์ตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปไปจนถึงสิ้นปีเลยนะคะแล้วก็จะขยายศูนย์บริการให้มากขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นก็มั่นใจได้ว่าซื้อไปเนี่ยมีคนดูแลหลังการขาย
ครับปีหน้าทาง เอ็ม จี ก็จะนำรถ เอส ยู วี มาเปิดตัวในประเทศไทยด้วย
ใช่แล้วค่ะ
นะครับอ่ะและทุกวันศุกร์นะฮะช่วงนี้หลายคนชอบมากเลยเป็นช่วงทดลองขับนะครับวันนี้เป็นรถในฝันของใครหลายๆคนก็คือ Mini Cooper เอส ดี Countryman นะครับเป็นเครื่องยนต์เครื่องยนต์ดีเซลสี่สูบสิบหกวาล์วสองลิตร สองจุดศูนย์ ลิตรขออภัยนะฮะไปติดตามรายงานได้จากคุณนิธิท้วมประถมครับ
ที่เป็นดวงกลมโตในเรื่องของคอนโซลกลางนี่นะครับเป็น มาตรวัดดวงกลมโตอย่างนี้นะครับถือว่าเป็นมาตรวัดที่ค่อนข้างจะโดดเด่นทีเดียวใน Mini Countryman เอส ดี All โฟร์ คันนี้นะครับพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ multifunction นะครับแบบสปอร์ตสามก้านนะครับ ก็สามารถควบคุมเครื่องเสียงนะครับโทรศัพท์ และที่สำคัญนะครับมีระบบ Cruise Control ที่ควบคุมผ่านพวงมาลัยและจุดเด่นอีกอันหนึ่งนะครับของเจ้าพวงมาลัยนี้คือมีแป้นปรับตำแหน่งเกียร์คือ Paddle Shift อยู่หลังพวงมาลัยด้วยนะครับพื้นที่ใช้สอยภายในนะครับต้องบอกว่ากว้างขวางทีเดียวครับห้าที่นั่งนั่งได้จริงครับหน้าสองหลังสามนี่ไม่มีไหลเบียดกันแน่นอนถ้าพับเบาะแล้วนะครับ พื้นที่จากสามร้อยห้าสิบลิตรนะครับพื้นที่บรรจุนะครับเพิ่มเป็น หนึ่งพันสามร้อย ลิตรทีเดียวในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับต้องยอมรับว่าเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี เทอร์โบเป็นเครื่องยนต์ที่เด่นมากจริงๆกับความแรงนะครับที่หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แรงม้านะครับความเร็วสูงสุดตามสเปคเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ผมทำไม่ถึงนะครับอัตราเร่งดีมากนะครับอยากเร่งแซงตอนไหนทำได้ตามใจเลยนะครับความสิ้นเปลืองโอ้โห สิบถึงสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่าประหยัดมากทีเดียวเมื่อเทียบกับอัตราความแรงของเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับสุดยอดครับเครื่องยนต์ตัวนี้ เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชมครับกับการลองขับ Mini Countryman เอส ดี All โฟร์ คันนี้นะครับรวบรัดตัดความมาให้คะแนนกันเลยดีกว่าครับกับรูปลักษณ์ภายนอกภายในนะครับต้องบอกว่าภายนอกเนี่ยไม่ค่อยถูกใจผมเท่าไหร่ครับหน้าเหมือนปลาดุกหน่อยๆนะครับแต่ภายในเนี่ยโหต้องว่าสุดยอดครับผมคะแนนให้กันเลยดีกว่าครับตัวนี้สองดาวครึ่งครับผม มาในเรื่องของเครื่องยนต์บ้างนะครับเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี เทอร์โบตัวนี้นะครับ สุดยอดครับถือว่าเป็นเครื่องที่ดีที่สุดเครื่องหนึ่งของโลกครับแต่มาติตรงที่อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับที่อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยแต่ถ้าคำนวณไปกลับแล้วเนี่ยแรงขนาดนี้กินน้ำมันขนาดนี้เนี่ยผมให้สามดาวเต็มครับ สำหรับในเรื่องของความคุ้มค่านะครับค่าตัวที่ สองล้านห้าแสน บาทเนี่ยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าแพงไปหน่อยครับตรงนี้เนี่ยให้แค่สองดาวครึ่งพอครับ แล้วเรามาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าในช่วงลองขับครับผม
ขอบคุณคุณนิธิด้วยนะฮะสัปดาห์หน้าเห็นบอกว่าจะมีรถเป็นรถกระบะโตโยต้ารีโวนี
อืม โอ้ของใหม่จ่ริงๆนะคะ ส่วนในช่วง เจ็ดโมงเช้าวันนี้นะคะ กับข่าว ห้า หน้าหนึ่งนะคะ ไปดูซิว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเขามีการแฮ็กข้อมูลทางสมาร์ทโฟนอย่างไรกันบ้าง แล้วเราจะป้องกันได้อย่างไร รวมไปถึงเรื่องของผลการประชุมแม่น้ำสามสายเมื่อวานนี้ด้วยนะคะ
วันนี้หมดเวลาของสนามเป้าเมาส์ข่าวแล้วนะฮะเสาร์อาทิตย์ก็พักผ่อนกันเต็มที่แล้ววันจันทร์มาลุยงานกันใหม่นะครับแล้วก็พบกันวันจันทร์เลยนะฮะหกโมงเช้าสนามเป้าเมาส์ข่าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย